คือเรื่องใบเหลืองเนี่ยก็
ครับ
อยากอธิบายอย่างนี้ ก็คือกรรมการเองเนี่ยก็
อืม
คงจะต้องมีการประเมินในทุกๆนัดอยู่แล้วว่าโอเคอย่าลืมว่ามันเป็น
ครับ
เราเรียกว่าเจตนารมณ์ของการปรับในเรื่องของการให้ใบเหลืองที่ง่ายขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
อืม
จริงๆมันไม่เชิงง่ายขึ้นหรอกเขาเรียกว่ามันเพื่อควบคุมวินัยของนักเตะ
อืม
ใช่ใช่
เขาพยายาม ไม่ให้เห็นภาพที่นักเตะมากลุ่มรุมผู้ตัดสิน
อ่าอ่า
มาตะคอกใส่ผู้ตัดสินหรือว่ามาแบบเฮ้ยต้องใบเหลืองต้องใบเหลืองอย่างนี้แต่ว่า
ครับ อ่าอ่า
นี่มันเพิ่งเป็นการเริ่มใช้กรรมการบางคนเนี่ย เขาก็อาจจะยังแบบเขาเรียกว่า เหมือนรู้สึกว่าตีความว่าเข้าเกณฑ์ง่ายไปหน่อย
อืมใช่
นึกออกใช่ไหมคือเจตนาพี่เข้าใจว่าโอเคเจตนาเริ่มต้นเนี่ย
อืม
เพื่อไม่ให้ มีภาพที่มันไม่ค่อยสวยงามอ่ะออกไปเพียงแต่ว่า
ครับ โอ้
ไอเนี้ยใบเหลืองแต่ละใบที่ออกมามันก็เบาเกินไป
อืม
อืม
นึกออกปะไออย่างที่ชูทำสัญลักษณ์แบบเนี้ย
อืม
แล้วโดนใบเหลืองเนี่ย
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าอะไรลักษณะของการคุกคามกรรมการอะ
อืม
อืมอืม
แบบเฮ้ยจานต้องให้
คือ ต้องเข้าไปอย่างนั้น
ต้องแบบนี้
ไม่ใช่แค่แบบนิด
คือ
แต่ว่าถ้าแบบบางทีแบบ
เดียว
เขาโดนเตะแล้วก็เด้งขึ้นมา
เหมือนปฏิกิริยาโดยธรรมชาติอะ
เออเออ
เออเออเออ
โดนเตะไปแบบแค่แบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่า
อืม
ยังไม่ได้เข้าไปตะคอกใส่
ไม่ได้ไป
เออเออ
เออ
ซึ่งพี่มองว่าตรงเนี้ย
น่าจะต้องปรับนะ
ทีมการกรรมการเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มีการปรับเหมือนกันเขาต้องมีการเขาเรียกว่ามีรีวิวอะว่า
เออ อืม
อืม
ไอเนี้ยมันให้ง่ายไปนะไอนี้มันให้
อืมอืมอืม
ใช่
ไอเนี้ยให้ง่ายไปแล้วอันเนี้ยโอเคให้
อืมอืมจริงจริงจริง
อืม
ถูกต้องแล้ว
ครับ
พี่คิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องค่อยๆปรับไปก็อาจจะต้องเข้าใจกรรมการด้วยแหละ